สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีลูกค้าจาก อำเภอเสนางคณิคมนะครับ นี่ได้มาซื้อเครื่อง แมกนัม140พัดนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ครับ ช่างกำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับผม มาชมรอบๆเครื่องกันครับ นี่ครับลูกค้ามาซื้อถึงหน้าร้านเลยครับ ครับตาไฟครับ สีใสสวยงามครับผม มีไฟหรี่ออกมาด้วยนะครับ ข้างนี้นะครับจะเป็นไฟหรี่นะครับ ก็จะออกมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ สินค้าก็จะมีมอก.รับรองนะครับมอก.รับรองครับ รับประกัน1 ปีเต็มนะครับผม นะครับเติมน้ำมันครับ มีทางลูกค้ามารับเองนะครับ เราก็จะเติมน้ำมันใส่กรองอากาศด้านหลังไปให้เลยนะครับ ลูกค้าก็จะเอาไปใส่รถอีแตนนะครับ ใส่รถอีแตน ใช้งานอเนกประสงค์นะครับอเนกประสงค์ ทางไกลเราก็ส่งนะครับส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางครับ นะครับลูกค้าเรา นั่งรอเลยครับ มารับเองนะครับวันนี้ ยังล่ะติดปะ ในตัวเครื่องก็จะแถมมูเล่นะครับหน้าสีให้ด้วยนะครับมูเล่หน้าสีนะครับ เอาละวะ นะฮะผงกันสนิมให้ นะครับเดี๋ยวเติมน้ำเติมผงกันสนิมนะครับ
ขาดมากครับ
Power Magnum นะครับ ยี่ห้อนะครับ นะครับ เติมน้ำนะครับ
ในไล่เดี๋ยวนี้คือ ในไล่เดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวน้ำไล่
บ่บ่
มีแต่ยูโฟมันบ่
เออ
โฟมันคือบ่บอกไอ้โฟที่หนึ่งที่สอง
ทำกดไปแน่นอนบ่
ขึ้นคนหมดผู้วายที่สองที่หนึ่ง
บ่ได้บ่ได้เลย บ่ไป
เดี๋ยว รอเติมน้ำมันต่อเลยครับ
ไม่ว่า
โฟที่หนึ่งเลยที่หนึ่งโฟที่สองที่สองเอาไว้โฟที่หนึ่ง
มันบ่มีอยู่ในซิมหนึ่งเนาะมันมีแต่เบอร์อยู่ในซิมสองมันก็ขึ้นอยู่ในซิมสองเพราะเราจิ้มเข้าไปมันก็บ่
ตัวเครื่องนี้ก็ผลิตอยู่ที่ประเทศจีนนะครับผม ผลิตที่ประเทศจีนนะครับนำเข้ามานะครับ
อันข่อยมาซื้อบ่ได้เครื่องอันนั้นบ่ได้เครื่องอันคูต้าได้เจ้าสิติดตั้งข่อยได้บ่นี่
สินค้ามีมอก. รับรองครับ 140 พัทนะครับ
ว่าคูต้าติดตั้งบ่เป็นแม่นบ่
ไปร้านใดแนะนำ
อันบาดนี้เอาไปร้านไหนเขาเฮ็ดเป็นแนะนำให้ฟังแหน่ว่ามีร้านไหนเขาสิเฮ็ดเขาเฮ็ดได้
เติมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะเอาเครื่องลงนะครับแล้วก็ สตาร์ท ให้ฟังนะครับ
ร้านไหนนออะไรที่
ฟังเสียงลองเครื่องนะครับ สักครู่นะครับผม ครับผมเดี๋ยวฟังเครื่องลองเสียงกันนะครับ พัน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  พัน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  พัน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 เครื่องมันก็ ค่อยๆพันค่อยๆ นะครับตาไฟหน้านะครับ ปิดเปิดไฟหน้าบ้างปิดเปิดไฟหน้าบ้าง เปิดบ้างปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้ก่อน นี่นะครับไฟหน้าก็จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ เสียงนิ่มมากนะครับ เอาเบาๆบ้างอะ ที่ยังสีดับนะเบาๆเลยเบาๆเลย เบาอีกเบาอีก เบาอีกเบาก็ยังสีดับนะ เอาอีก อีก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 
เอาเข้าไปอีก
อีก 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 ก็ไม่ละ
เออเอาแบบไม่ดับ ต้องดับ
เนี่ย
รับเหนือก่อน
เสียงนิ่มมากนะครับ เอาละ กลับเลย ลองเครื่องเรียบร้อยครับผม เตรียมจัดส่งขึ้นรถนะครับทีนี้ นี่นะครับรถลูกค้า เรานะครับ เดี๋ยวเคลียร์ของลงจากรถนะครับทีนี้ จะเอาเครื่องขึ้นนะครับ
กระตาไปขายยางแล้ว
นะครับ
เอาพอเอาลงจากรถใส่ดงน้ำกัน
สินค้าขายดีนะครับแมกนัมนี่ครับ ลูกค้า ประทับใจนะครับรุ่นนี้ครับ ครับผมถ้ายังไงก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับทางร้านก็จะทำคลิปดีๆนะครับมานำเสนอให้ลูกค้าเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ